สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกคน เดือนกรกฎาคม 2568 นี้ บอกเลยว่าปัง พลังแห่งความละเอียดจะนำพาพวกเธอไปสู่ความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นฉันขอเล่าอะไรให้ฟังหน่อยนะ เมื่อวานฉันคุยกับเพื่อนราศีกันย์คนหนึ่งนางบ่นว่า แก ฉันทำโปรเจกต์นี้มาเป็นเดือนแล้วนะ ทำไมมันไม่ลงตัวสักที ฉันเลยบอกนางไปว่า ลองมองลงไปในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ดูสิ บางทีปัญหาอาจจะซ่อนอยู่ตรงนั้นก็ได้ ปรากฏว่าพอนางไปเช็คดูจริงๆ ปัญหามาจากฟอนต์ที่นางใช้ใน presentation มันดูไม่เข้ากับธีมของงาน พอนางเปลี่ยนฟอนต์เท่านั้นแหละ ทุกอย่างดูดีขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ ความละเอียดนี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับ เดือนนี้ชาวกันย์ต้องใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ทุกคนว้าวแน่นอนค่ะ สรุปเลยนะ กรกฎาคมนี้เน้นความละเอียด แล้วความสำเร็จจะมาหาเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย